ไปต่อกันที่เรื่องของการประกอบพิธีสืบชะตาหลวงนะครับพิธีสืบชะตาสืบสานจิตวิญญาณลุ่มน้ำกวงนะครับในพื้นที่จังหวัดลำพูนที่บริเวณพื้นที่โครงการก่อสร้างฝายพัชรธรรมครับ โดยที่บริเวณพื้นที่ฝายพัชรธรรมริมแม่น้ำกวงหมู่บ้านวังไฮตำบลเวียงยองอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนคณะศรัทธาประชาชนร่วมพิธีสืบชะตาสืบสานจิตวิญญาณลุ่มน้ำกวงโดยมีพระเทพรัตนนายกเจ้าคณะจังหวัดลำพูนเป็นประธานฝ่ายสงฆ์มีนายพงษ์รัตน์ พิรมรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนเป็นประธานฝ่ายฆราวาสพร้อมร่วมปล่อยพันธุ์ปลาลงในแหล่งน้ำนี้ด้วย
ซึ่งโครงการพัชรธรรมสืบสานจิตวิญญาณลุ่มน้ำกวงเป็นโครงการที่พระครูภาวนาวิริยวัฒน์พระอาจารย์อารยวังโสเจ้าวาดวัดป่าพุทธพจน์ หริพุนชัยในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะที่จังหวัดลำพูนและคณะศรัทธาได้ร่วมกันก่อสร้างฝายชะลอน้ำบริเวณลำน้ำแม่กวงโดยมุ่งให้ทุกฝ่ายเข้ามามีส่วนร่วมด้วยจิตอาสาพัฒนามีพื้นที่ดำเนินโครงการครอบคลุมบ้านศรีเมืองยูหมู่ที่ 6 บ้านศรีบุญชูวังไฮหมู่ที่ 7 บ้านใหม่วังไฮหมู่ที่ 8 และพื้นที่บริเวณริมฝั่งแม่น้ำกวงเทศบาลตำบลต้นธงเพื่อแก้ไขปัญหาน้ำอุปโภคบริโภคของชุมชนเพื่อแก้ไขปัญหาอุทกภัยและภัยแล้งค่ะ